บริษัทบ้านปูครับผมเป็นผู้นำด้านพลังงานระดับโลกของคนไทยครับได้เดินหน้าโครงการที่ชื่อว่า High Waste ครับเป็นโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าเรียกว่า CCUS ครั้งนี้เป็นโครงการที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่ได้เริ่มโครงการ 2 โครงการแรกก็คือ Barnett Zero แล้วก็ Cotton Cove ไปครับล่าสุดตอนนี้ครับได้บรรลุข้อตกลงกับทางรัฐลุยเซียนาในอเมริกาในโครงการกักเก็บคาร์บอนนี้แล้วครับย้อนความสำเร็จออกไปครับโครงการ Barnett Zero ครับเป็นโครงการ CCUS โครงการแรกของทางบ้านปูนะครับได้ดำเนินการแล้วก็ประกาศการตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายไปตั้งแต่ปี 2565 ปีที่แล้วนะครับและนั่นทำให้บ้านปูเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติไทยรายแรกนะครับที่ประกาศ FID นะครับ Final Investment Decision เนี่ยในโครงการ CCUS ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับและในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปีเดียวกันนี่แหละนะครับบ้านปูก็ได้เริ่มการขุดเจาะหลุมกักเก็บก๊าซของโครงการ Barnett Zero ครับโดยตั้งเป้าการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับแล้วก็คาดว่า Barnett Zero เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโครงการ CCUS เชิงพาณิชย์แบบถาวรโครงการแรกๆของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับและสำหรับโครงการ 2 ครับถัดมาก็คือตัว Cotton Cove ครับผมเป็นโครงการ CCUS ลำดับที่ 2 ซึ่งมีการประกาศการตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายเป็นการภายในเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับโครงการที่ 2 นี้ครับจะทำการแยกกำจัดแล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นผลพลอยได้จากการผลิตก๊าซธรรมชาติในแหล่งก๊าซธรรมชาติบาร์เน็ตนั่นเองครับรวมไปถึงกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากทรัพย์สินกลางน้ำของบริษัทต่างๆด้วยครับโดยโครงการ Cotton Cove ครับก็มีเป้าหมายที่จะเริ่มกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ภายในสิ้นปี 2567 ปีหน้านี้เองนะครับที่เหลือตอนนี้อยู่แค่ใบอนุญาตที่จำเป็นทั้งหลายครับผมก็เตรียมพร้อมที่จะดำเนินการได้เลย2โครงการแรกนี้ครับมีความสามารถมีอัตราในการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเฉลี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 210,000 แล้วก็ 80,000 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีตามลำดับนะครับใน 2 โครงการ และโครงการที่ 3 นะครับก็เกิดขึ้นมาติดๆกันเลยก็คือโครงการ High Waste นั่นเอง เป็นอีกโครงการ CCUS ครับที่ทางบ้านปูเนี่ยก็จะพัฒนาโครงสร้างแล้วก็ระบบต่างๆ เพื่อกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ถาวรจากแหล่งอุตสาหกรรมในพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองครับซึ่งที่มาของความสำเร็จครั้งนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นความแข็งแกร่งที่บ้านปูเนี่ยได้เข้าไปสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจเอาไว้ในสหรัฐอเมริกาครับเพราะตอนนี้ บ้านปูครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับในปัจจุบันบ้านปูเองก็มีธุรกิจแหล่งก๊าซธรรมชาติที่เปิดดำเนินการแล้ว 2 แหล่งนะครับและเป็น1ใน 20 ผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับและนี่คือบริษัทของคนไทยครับ